สวัสดีค่ะ อยู่ในช่องสาวดั้มซิ่งค่ะ สวัสดีวันสายๆนะคะ ฟ้าไม่เปิดสักที วันนี้น้ำเพชรของเรา มันเจอข้าวงามค่ะ ล้ม อย่างหนา ข้าวสวยค่ะ ข้าวงามมากเขตนี้ ตอนนี้ก็เกี่ยวอยู่ที่ลำปลายมาศนะคะ เกี่ยวอยู่ลำปลายมาศด้วยพี่น้อง ข้าวงามแห้งค่ะมา ของแท้เลยเขตนี้มีแต่ข้าวงามๆค่ะ อุ้มแรก ฟ้ายังไม่เปิดเลย มืดฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย
ได้ดอกเนาะ
จ้า
ผมเรียนไปซึ่งรถอันนึง
เดี๋ยวเราไปละติ
อยู่ไหนรถตาอันหนึ่ง
ของหน้าอย่างยังวิ่งออก
เกี่ยวกลางแล้ว เขาเกี่ยวออกแล้วต่าง
โอ้ รถใหม่ยังมาปีนได้ปะ
ของเก่าเนี่ยฝั่งเก่าเนาะ
ขอบคุณเสียกิตติศักดิ์ด้วยนะคะ ที่พามาเกี่ยวที่นี่ค่ะ หน้างานใหม่ เพิ่งเคยมา เกี่ยวเจ้านี้ประมาณสามสิบไร่ค่ะ เจ้าเดียว จะเต็มอุ้มแรกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะได้มาเทเทเข่ากันละค่ะ นี่ รถกะหลายค่ะ เกี่ยวประมาณสามมื้อก็สิบางแล้วก็สิเหลือน้อยค่ะ สามวันสี่วัน สามวัน เร่งคอยบ่ต้องถามตาดอก เกี่ยวดีงานก็เยอะ เกี่ยวไม่ดีปีหน้ามางานเกี่ยวก็น้อย ในหน้าเรานี่ เอารถมาลงสี่คันนะ สี่ห้าคัน สี่คันแล้ว สี่กับสาวรักนี่ จะคิดว่าเราสิหางานเก่งส่ำใดว่าหมูกลกันเท่ล่ะค่ะเพิ่น มื้อนี้บ่าวอัดก็ว่าสิมาเล่นนำค่ะ มาเบิ่งงาน มาเบิ่งรถ แล้วพรุ่งนี้ก็บ่าวอัดมีงานเกี่ยวข้าวอะค่ะ บ่าวอัดว่าสิมาหาให้มาเอาของกลับบ้านของหลายโพดพี่น้อง มันบ่มีหม้องพักค่ะ แบบว่าเกี่ยวแล้วค่ำตรงไหนก็นอนตรงนั้นนะ บัดนี้ของเราเอามาหลายโพดค่ะ ของทำครัว บัดนี้ก็สิเอากลับบ้านคืนเพราะว่า มันบ่สะดวกเนาะ เดี๋ยวเราซื้อกินเอาค่ะ ซื้ออาหารกล่องกิน มาแล้ว นี่แบบนี้นี่ ล้มๆยืนๆ ล้มๆยืนๆนี่ก็ส่ำได้เกี่ยวข้าวล้มเด้พี่น้องเนี่ย แม่นบ่ ข้าวแบบนี้นี่ก็เท่าเราเกี่ยวข้าวล้มเหรอค่ะ ล้มแลไม่ล้มแลนี่ แบบนี้เกี่ยวยากนี่ ข้าวมันเพิ่งจะล้มเมื่อไม่นานนี้ค่ะ ถ้ามันล้มตั้งแต่ข้าวตั้งท้องนี่ เวลาช่วงเกี่ยว รวงมันจะตั้ง คอรวงมันจะงอนะ มันจะเกี่ยวง่าย อันนี้ล้มเจ็บเมียบ <laughs> นี่ ผู้ใดเกี่ยวลายสวนได้ก็ได้ รถผู้ใดเกี่ยวลายสวนบ่คล่องก็โอ๊ย พออยากให้อยู่แล้วนี่ ข้าวต้นยาวแล้วก็หนานำค่ะนี่ อืม ข้าวเป็นพื้นที่แบบโคกโคกแหม แบบเหมือนสิเป็นขั้นบันไดแหน่อะค่ะ บางหม้องเนาะ แต่ว่าข้าวงามแรงค่ะ พี่น้องคะ มีแต่ข้าวเลยค่ะ พู้น อ้อมข้างกันเลย รถก็หลาย ข้าวก็หลาย